ตอนนี้ผมอยู่ที่ Honda Welcome Plaza พอเข้ามาที่นี่มันไม่ได้เป็นแค่โชว์รูมครับ แต่ว่ามันเป็นที่ที่ทำให้เรารู้สึกมี experience กับแบรนด์ที่เปลี่ยนไปครับ ที่ชอบคือมีตู้ชาร์จอยู่บนโต๊ะด้วย เป็นเหมือนแบบว่าแบบพกพาที่ช่วงหลังนี้เริ่มฮิตกัน ผมว่าในยุคปัจจุบันน่ะการทำช็อปทำโชว์รูมอ่ะมันไม่ได้เป็นสถานที่ที่จะขายสินค้าอย่างเดียวแล้วครับ มันเป็นสถานที่ที่จะให้ลูกค้าได้มาสัมผัสกับ experience ของแบรนด์ แล้วก็มันก็พยายามที่จะสะท้อนความเป็น branding Honda ออกมา ใช้กิมมิคเล็กๆน้อยๆให้ดูมีความน่าสนใจ จริงๆชอบรถ Honda มาตลอด มันทำให้เราระลึกถึงแบบความชอบ Honda ว่าเราชอบอะไรของ Honda
อะไรที่ทำให้พื้นที่แห่งนี้มีความหมายมากกว่าการเป็นแค่โชว์รูมรถ มาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันกับ The Collective ครับ